ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ในช่อง Paikrung Channal THAILAND X2 เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้สร้าง trigger เสร็จแล้ว แล้วก็ตัวใหม่เข้ามา King Crimson นะ ก็ trigger การ แบบตัดเวลามันก็จะไม่เหมือนจริงสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ นี่ฮะ แล้วเหมือนบล็อกสปอร์แสงดาวผมจะกลายเป็นสีแดงเข้มซะแล้ว เลือดชัดๆ แล้วก็ skill ใหม่ของ The World นะ Road Roller ก็อาจจะดูเล็กๆหน่อยเพราะว่า มันไม่สามารถ ทำให้ขึ้นไปอีกได้ เพราะว่าตัวมันใหญ่เกิน stand นะ ซึ่ง ผมลองทำแบบ ผมลองที่จะใช้วิธีนี้มานาน แบบทำไปเรื่อยๆจะได้ แบบ อ่ะเดี๋ยวให้ดู มันก็ทำสำเร็จแล้วนะฮะ trigger นี้ ก็เป็นการใช้ขอบเขต กับตำแหน่งนะฮะ ก็คือ อ่ะ ตรงที่ผมซ่อนไว้ตรงนี้คือในนี้เลย อ่ะเนี่ย โหสปอร์แสงดาวผม มันกลายเป็นสีอื่นไปแล้ว ตอนแรกมันยังมันแบบ โอ้โห เปลี่ยนสี ก็ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งนะ เนี่ยตำแหน่งอวกาศ อันนี้ขอบเขตดิ ตำแหน่งก็ในอวกาศ นอกอวกาศก็คือ นอกอวกาศเนี่ยจะออกมา จากนั้น trigger ทำนานมาก หาวิธีใช้นานมาก ทำไป test ไป นี่ฮะ ผู้เล่นคนใดใช้ item ชิ้นใด ประเภท item ในเหตุการณ์คือ Ghost Experience เอ้ย โคเลกาเรควีเอมดะ แล้วก็ตรงนี้ปรับเป็นใช่ มันจะปรับมาอยู่แล้ว แล้วก็เป็นตำแหน่งปัจจุบันของผู้เล่นที่ trigger เหตุการณ์เป็นในอวกาศ อันนี้เป็นขอบเขตนะ นี่มันตำแหน่งดิ แล้วก็ trigger ที่2ผู้เล่นคนใดเข้าสู่ อวกาศ เขียนผิด รอแล้วก็ตรงนี้เครื่องให้ใส่เครื่องจับเวลากดที่เครื่องจับเวลาแล้วก็รอเวลาผ่านไป อันนี้ผมตั้งเป็น10วินะแล้วก็บัฟ10วิเหมือนกัน จากนั้นเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่งปัจจุบันของ ผู้เล่นที่ trigger เหตุการณ์เป็นนอกอวกาศนะ ก็ มันจะออกมาได้แบบนี้ เดี๋ยวเปิด arrow The World 3ตัว แต่ King Crimson วะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะเกิดอะไรขึ้นเด้อ นี่ฮะ ก็จะเข้ามาอย่างนี้เลย คุริโกเล่เครียด ถือว่าเป็นที่ซ่อนที่ดีฮะเอาไว้แบบ แอบ กันพวกนั้นอะ แอบกันไอ้พวกที่มันเข้ามาเล่นอะไอ้พวกคาคานี่ อีลิ้ว ก็ skill รถโรลเลอร์มันก็แบบดูแปลกๆหน่อย เพราะว่า Stand มันตัวใหญ่กว่าตอนที่ทำแอนิเมชันอีก เพราะว่า ตัวโมเดลมันขึ้นได้แค่300ไง มันทำให้ ขึ้นสูงขึ้นไป300ทำไมกูมีควัน มันยังไงอะจะให้ดู แป๊บนะแป๊บนะ เอาโมเดล ตัวอะไรดี ผมไปสอนกัน ก็เนี่ยตอนนี้ไอตัว Y เนี่ยตัว Y ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมสีแดงๆอ่ะ มันเป็น187ใช่ไหมพอเราขึ้นไปอีกมันก็จะครบ300มันก็ได้เท่านี้นะแต่กับ The World อะ The World มันแบบ ยังไงอะ คือ The World มันตัวใหญ่เกินไปมันต้องให้ขึ้นมาเยอะหน่อย เนี่ย โมเดลตัวมันใหญ่เกินไป มันก็เลยต้องให้ขึ้นมา300อย่างเงี้ยถ้ามันลงไปมันก็ ทะลุพื้นเลย มันก็ต้องให้เป็นอย่างนี้ ก็มีแค่นี้ฮะ แล้วก็แมปแชร์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยฮะแล้วก็อย่าลืมไปโหลดแมปผมด้วยเดี๋ยว ID ผมจะเอาไว้ใต้คลิปนะครับ บ๊ายบายครับผมอย่าลืมมาโหลดแมปกันด้วยนะ คอมเมนต์ด้วย